สวัสดีครับผม เจ บี บี ครับ มื้อนี้ เข้าสวนนี่แหละครับ มา เลาะหาทีมงานมาหากินข้าวปลาคือเก่า แต่ว่าตอนนี้กินข้าวแล้วแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งกัน เขาเจ้า แต่งกิ่งบักทับทิม กินข้าวอิ่มแล้วเขาเจ้าหกก็ลงไปว่างั้น ผมบ่ทันลง ค่านั่งพักเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับผม
โอ้ ไปแท้
นี่แหละครับ การแต่งกิ่งบักทับทิม ใส่ครีมไง มีแต่หนาม เขาใกล้เขาเจ้าบ่ได้ เดี๋ยวเขาเจ้าสิดึงน้ำใส่ งานสบายสบายครับ เราว่าอย่าให้น้ำมันต่ำมือเท่านั้นล่ะ ปวด ฟัน ปลาดุกต่ำไว้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปวดอยู่ครับปวดอยู่ หลวงพี่กระถากันแย่เลย
<laughs> ดีแค่ทองคาถา มีคาถาทองบ่ เนี่ยตัดแล้วเขาเจ้าก็ยก เอามาไว้กลางคลอง กลางร่อง กำลังเป็นดอก ปลายอดผักติ๋ว สีแดงต้องเอออู้น้ำ นี่ ใบมัน ยอดหน่อยมัน แต่งเอาอัน อันซุ้มแหนงมันออกสูงสูง ย่ามเก็บจงสิได้เก็บง่าย อู้หมดหนึ่งเขาเจ้าอยู่ทางหน้าเขาเจ้าไปเร็วละ หมดนี้เขาเจ้าเริ่มคล้องไหม หมดนั้นบ่ทันได้ตกคล้อง นี่นะ ตัดแล้วก็ดึงดึงดึงออกจังซี่นะครับ อู้น้ำ ใส่รองเท้าผ้าใบบ่ได้เฮ็ดนี่ ต้องใส่รองเท้าเซฟตี้อย่างเดียว น้ำแหลม
ยูทูบบ่
เดี๋ยว
เฮ้ย
<laughs> เอาตัดตัดตัด ตัดให้เบิ่งเนี้ยตัดตั้งแต่ตัดอันกิ่งทับทิมอยู่นี่นะ ให้มันสมกับเงินเดือนได้ไหมเฮ็ดงานน่ะ เออเงินเดือนสองสามร้อยตัดให้มันแข็งขันในเบิ่ง เอาเนาะไอ้เงี้ยไป
นี่ต้นนี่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 
เฮ้
โอ้เนอะ
โอ้ โหนะโอ้ มีแต่น้ำ
น้ำนะครับน้ำ
อยู่ไกลบ่ได้เออเออน้ำน้ำ
โยนใส่เลย
บัดละใบน้ำเลยมาตัดกิ่งบัดที่นี่อย่าว่าบาป ตัดกับบ่เปลี่ยนน้ำเขา
เออ
โอ้เงียบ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 ไป
ตามธรรมดา
นี่ก้อนตัด ยอดมันสูงสูง ไปเบิ่งเขาเจ้าตัดแล้ว ตัดแล้วมันก็สิบ่มีแหนง อัน นี่เขาเจ้าตัดแล้วต้นมัน ตัดช่วงกลางมันออกให้มันเหลือแต่ทั้งข้าง
อันแดงน้ำบอก
นะครับ จักแหนงน้ำแหนงดินบุ เขาเอื้อนแหนงน้ำก็เดินเขาบ่
แดงน้ำเลยเหรอบี
<laughs> แหนงน้ำก็แหนงน้ำตัว
ผู้หอนไร
โอ้บ่ฮ้อนดอกซ้ำนี่ อากาศดี
เอาออกสูงไร
อืมเอาตัดโซ่ตัว อย่าให้มันสูงยามเก็บเก็บยาก
อ่า ไม่ได้ใส่บันไดเด้
อืม
เด้เด้ ของแท้ของแท้
น้ำเงามันก็เล็มออกให้เบิดครับให้มันเกลี้ยงให้มันสะอาด
เยอะ ผู้คนเก็บ
เดี๋ยวมันจะหกนะครับ
อืม
อืม
เก็บไว้
อืม
หกหลาย
ตัดน้ำเงาน้ำเงาออกยามมาเก็บจะได้เก็บประมาทเลย
อะดีๆมันจะได้นอนยังมาเที่ยง
อืม ตัดออกแล้วก็ ข้างล่างข้างล่างมันดิ บ่มีแหนงมีหยังเลย เหลือข้างบนมองกลางเขาจะเอาออกเบิด ให้มันเหลือแต่ทั้งข้าง น้ำเป็นหมากเลยบุ้ย เยอะแยะเลยครับ ดกอีหลีมาครับทีมซุ่มนี่
วัตโฟ
มามา
อันนี้
หวาน
วัตโฟ
พันนี่บ่หน่วยใหญ่ๆนะ
วันเดอร์โฟ
หน่วยซ้ำทิพเขา
เออนี่ละวันเดอร์โฟ
โอ้ คลอง ยาวอัดลาด ใกล้จะเข้านาฮ้อนแล้วครับแดดยิบเลย ครับ บรรยากาศโดยรอบ นี่จะเป็นแปลงทับทิม ตรงข้ามกับไอ้ สวนมิสุมิต อันนี้ดอกมิสุมิต กำลังบานงามเลยครับ ดอกซากุระอิสราเอลครับ พาชมครับ โอ้ออกดอกหลายแล้ว ใกล้สิเป็นหมากแล้ว สีขาวอมชมพู นิดๆครับหลองเงาลงไปพูด โอ้ต้นนี้ออกอย่างหลายเลย สวยครับ นี่เขาเจ้าแต่ง ถึงเวลามันเป็นดอกมันสิมีแต่ดอกอย่างเดียวเลยสีบัวท่านไหนมีใบเดี๋ยวจักหน่อยสิเริ่มมีใบออก มีใบแล้วก็มาก็จะเกิดน้ำก้น ตามหลัง โอ้ แดงสะอาดดี สะอาดสะอาดดีขนาดเลย ฉีดยาฆ่าหญ้า ผมมีหญ้าจักเส้นเลย มีแต่ผึ่งมาตอมดอกมันเต็ม เยี่ยม ดอกสวยงามมาก ลักษณะการปลูก ของหมากไม้ซุ่มนี่ อันนี้เพิ่งจะเป็นดอก แปลงนั้นเป็นดอกแล้วแล้ว มันเป็นใน พันธุ์เดียวกัน เฮ้ยบ่แม่นมันเป็นอีหยังก่อนล่ะ มันเป็นหมากละไม้แบบเดียวกันแต่ว่ามันคนละพันธุ์ อืมแม่น มันสิปลูกสลับอันนี้เพิ่งจะเป็นดอกแล้วก็ อันสีเขียวๆเป็นดอกแล้วไปเฮ้ยไปเศร้าเป็นดอกแล้ว มันเป็นหมากแล้วบุ เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง มันเป็นหมากแล้วตัวนี้ นี่ อืม นี่ครับหมากมิสุมิตกำลังเป็นหมากแล้ว กินสมได้หรือตัวนี้ เดี๋ยวจักหน่อยเขาเจ้าก็จะได้มาลุ้นหมากมัน โอ้มันเป็นหมากไปแล้ว อีกฝั่งหนึ่ง ยังเป็นดอกอยู่เลย เนี่ยครับเพราะมันเป็นใบติดใบมาก็สิเป็นประมาณนี้ ติดใบแล้วก็ มันจะเป็นหมาก หมากก็อยู่นี่แหละ ส้ม ดิบๆนี่ส้มเปรี้ยว กินส้มได้โอ้ยางแสบเลย โอ้ไก่ได้กินส้มแล้ว คุณครับคลองยาวไปพูน ปลูกสลับ กันคนละพัน หมากไม้แบบเดียวกัน นี่เป็นดอกกันยังเป็นดอกอยู่นี่ ดอกงาม มิสมิธ ย่างไปเบิ่งแปลงข้างล่าง ถนน ถนนก็โอ้ยามฝนนี่มีแต่ขี้ตม เต็มอยู่ แบ่งทาง บ่ได้เรียบเด้ ทางรถไถเที่ยว แปลงที่ ปลูกแซมกันมา นี่มุงหลังคาให้ กางมุงให้ ต้นในทับทิมจะพันไหนบุก็เจ้ากางมุงไว้ นี่ครับ โอ้ซุ่มเป็นหมากปลูกบ่สุดก็มี ปลูกต่อกันต้นแซม ฝั่งหนึ่งเต็ม อันอันนึงเป็นใบเป็นหมากแล้วอันนึงยังพอได้เป็นอยู่ เดี๋ยวเสียหมากกันนี่เบิ่งกันนะ หาเด็ดหน่วยใหญ่ๆมันสีเบิ่งว่ามัน สีส้ม ซ้ำไหน มืดแต่ มืดเกิน เด็ดมาแล้ว กินสู้เบิ่ง อืม สม อืมในมัน รสชาติ กิน ที่ว่าเป็นบักสมหม้อมันกับบ่แม่น อธิบายบ่ถูก คือบักม่วงกับบ่แม่น หมูผสม อะไรพริกเกลือมากมันจะว่าแบบ สุกมาที่เป็นสีเหลืองหน่อยอันหอม หวาน อืมหอม ไปครับไปหารอเบิ่งต่อ ตามหมูเขาเอาเลิกงาน ผมถามหมูเขาเอาเลิกงานอยู่ ถามเมื่อผมเขาเอา ขามาผมปั่นจักรยานมา ขาเมื่อเสียวจักรยานขึ้นรถไถแล้วก็ นั่งรถตู้กลับลงเขาเจ้า วอนปั่นจักรยานขึ้นโน่นเมื่อย <coughs> โอเคครับ ไปต่อ ตอนแรก ผมว่าสิถามหมู่เขาเจ้ากลับว่าซั่น ผมก็เลยสิกลับนำมัน บาลาใบมวยเพิ่นดอกครับ เพิ่นมีรถส่วนตัวเพิ่นเด้ นี่ผมสิขี่รถคันนี้กลับเพราะจักจักรยานผมเอาขึ้นไว้เทิงรถ เทิงบอกเขียวแล้วเรียบร้อย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย ผมก็สิพอไว้ซ้ำนี้ เอาสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เออโอ้ย
ปิดงานแล้วครับเลิกงานแล้ว
ปิดคลิปแล้วปิดงานแล้วไป ครับ นะครับผม บรรยากาศคร่าวๆ ไปที่รับชมอยู่กับ เรื่องเอาได้ครับนี่นะครับบรรยากาศการทำงานของ ไทยอิสราเอล โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมติดตาม สวัสดีครับ